เห็นไหมครับ เนี่ยตาตัวนี้งอกมานิดเดียวแต่ตัวไอ้ตรงนี้สองอันข้างบนครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับจะแทงเอาแทงเอาเนี่ยคือจะโตขึ้นเรื่อยๆ มันจะแย่งอาหารกันครับนี่เราต้องมาเฉือนตรงนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW Channel ในคลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมจะมาบอกท่านผู้ชมนะครับ ว่าอันไหนคือ ยอดที่เราต้องการกับยอดที่เราไม่ต้องการ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเมื่อกี้นะครับว่าในการที่เรา ชำยางชำถุงหรือว่ายางบัดดิ้งอะไรก็แล้วแต่นะครับผมยอดที่เขาที่เราต้องการต้องเกิดจากตรงไหนครับต้องเกิดจากตา แบบนี้ครับ จากตาที่เราเอามาติดเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม ต้องเกิดจากตาเท่านั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยต้องเกิดจากตาแบบไหนเอ่ยนี่ครับท่านผู้ชม อ่ะตัวนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นชัด เนี่ยเห็นไหมครับไอ้ตาที่ยังเขียวๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมอันนี้แล้วก็อาจะมีกิ่งงอกมาเนี่ยคือว่า ตาที่ที่เราเอามาติดเขาเรียกว่ากิ่ง กิ่งกิ่งที่เราต้องการแต่ไอ้ตัวนี้ครับ ที่มันงอกมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ครับอันนี้คือกิ่งที่เราไม่ต้องการ ไอ้ตัวไหนที่เราต้องการก็คือตัวนี้ครับอันไหนที่เราไม่ต้องการก็คือเราต้องทำการเฉือนนะครับ เนี่ย เฉือนแบบนี้ครับท่านผู้ชม อ๋อให้เฉือนขึ้นข้างบนนะครับบางทีเวลาเราเฉือนลงเงี้ยครับท่านผู้ชมมือแรงโดนกิ่งที่เราต้องการนะครับหัก ไปก็เราก็จะเสียหายได้อันนี้ให้ท่านผู้ชมเฉือนขึ้นข้างบนแบบนี้ครับนี่ครับ แบบนี้ครับแล้วไอ้ตัวนี้ครับท่านผู้ชมก็คือปล่อยไว้เลยนะครับปล่อยไว้ยางตรงนี้ที่เขาออกมาเนี่ยครับเขาจะแห้งไป เอ่อคือจะไม่ติดเชื้อราคือไม่ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะมีดเป็นไงแล้วแต่จะไม่ติดเชื้อราเพราะว่าเราจะรดน้ำเช้าเย็นอยู่แล้วครับไอ้ตัวนี้เราต้องเฉือนเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่เฉือนนะครับ เอ่อตาที่เราที่เราต้องการตรงนี้ครับผมเขาจะเรียว เรียวไม่ค่อยอวบ เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนาะเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูแบบชัดเลยสำหรับตาที่เรา ตีไว้นะครับถ้าไม่มีกิ่งที่งอกที่สองที่สามงอกมาเนี่ยถ้าเขางอกขึ้นมาโดดๆแบบเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเขาจะงอกออกมาแบบต้นอวบสวยแบบนี้เลยเนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้ท่านผู้ชมก็ต้องต้องหมั่นดูด้วยนะครับเราต้องมาคอยดูด้วยว่ายางที่เราชำไว้แบบนี้ครับผมมีกิ่ง ที่เราไม่ต้องการออกมาไหม งอกขึ้นมาไหมนะครับถ้าเราเจอแบบนี้เนี่ยในกรณีครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เห็นไหมครับอันนี้คือที่ที่ งอกขึ้นมาแบบนี้ ท่านผู้ชมบางท่านที่เป็นมือใหม่ ลองสังเกตดูก็ได้ครับถ้าเป็นตาที่เราที่เรา ต้องการนะครับท่านผู้ชมสีมันจะแตกต่างกันอ่าท่านผู้ชมดูนะครับนี่เนาะ นี่ครับเห็นไหมครับให้ดูให้ดูกิ่งนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้กิ่งนี้คืองอกมาจากตาที่เราติดนะครับเห็นไหมครับสีของเขาจะแตกต่างกันแต่ถ้าเป็นกิ่งที่เราไม่ต้องการจะออกเป็นสีแบบ เข้มๆแบบเนี้ยนะครับเข้มๆออกจากคล้ายๆดำแบบนี้น้ำตาลน้ำตาลเข้มเลย เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมแล้ว ถ้าเราไม่มาดูแปลงนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือตา ตาเขียวที่ผมมาติดไว้มันจะมีแค่ตุ่มเล็กๆแค่นี้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าไอ้ตัวนี้ครับผมมันดูดสารอาหารไปหมดเลย นี่ครับเห็นไหมครับงอกมาสองกิ่งเพราะฉะนั้นต้องเฉือนทิ้งครับท่านผู้ชม นะครับ ถ้าเราไม่เฉือนทิ้งครับ ไอ้ตัวนี้ครับผมตาที่เราติดไว้ตรงนี้ครับจะงอกช้ามากเนี่ยท่านผู้ชมต้องคอยดูด้วยนะครับ แล้วก็จะให้ท่านผู้ชมดูอีกอีกตัวหนึ่งนะครับ ระวังด้วยนะครับเนาะบางที เนี่ยอ่ะยกตัวอย่างท่านผู้ชมดูเลยเห็นไหมครับ เนี่ยตาตัวนี้งอกมานิดเดียวแต่ตัวไอ้ตรงนี้สองอันข้างบนครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับจะแทงเอาแทงเอาเนี่ยคือจะโตขึ้นเรื่อยๆ มันจะแย่งอาหารกันครับนี่เราต้องมาเฉือนตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับท่านผู้ชมเกิดจากว่าเรา ตัด ตัดตอตรงนี้ครับตัดต้นตรงนี้สูงไปแล้วก็จะมีตาเขาอยู่รอบๆตรงนี้ครับอ่าสมมติเราเฉือนตรงนี้ทิ้งครับท่านผู้ชมสองตาสองฝั่งแบบนี้แต่ตรงนี้มันยังเหลือเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องงอกขึ้นมาอีกเราก็ต้องคอยดูด้วยครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเราไม่มาคอยตรวจดูไม่ไม่ทำอะไรเงี้ยตาของเขาตรงนี้ครับผมจะงอกช้าเนี่ยเห็นไหมครับแต่ละต้น อันไหนที่ไม่มีเราก็ ปล่อยไว้ครับ ให้เขาเจริญเติบโตไปแต่ถ้าต้นที่ไหนมีแล้วก็ต้องมาหมั่น มันตรวจมันตัดด้วยนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูอีกในเคสหนึ่งครับ แล้วแล้วถ้าในในกรณีที่เขาเกิดมาจากข้างล่างแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเกิดมาจากข้างล่างแบบนี้ เกิดมาจากข้างล่างแบบนี้ครับผมเราก็เฉือนเหมือนกันครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ เนี่ยครับต้องเฉือนทิ้งเหมือนกันเพราะว่าอะไรฮะท่านผู้ชมเห็นตุ่มตรงนี้ไหมครับ ตุ่มเขียวๆตรงนี้กำลังแตกขึ้นมาเนี่ยครับท่านผู้ชม นะครับกำลังแตกขึ้นมาเนี่ยผมไม่กล้าดึงเลยเพราะว่าถ้าดึงไปปุ๊บติดตรงนี้ครับอันนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องไปดึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตาเขาจะงอกแทงทะลุขึ้นมาเองตัวนี้ผมเคยเจอแล้วครับท่านผู้ชมเจอคือว่าเราทำการดึงนะครับ พอดึงปุ๊บเนี่ย ยอดเขาหัก หักออกมาเลย อันเนี้ยแล้วทีนี้พอเขาแตกใหม่นะครับนะครับ พอเขาแตกใหม่ขึ้นมาปุ๊บนะครับผมจะเป็นจะกลายเป็นสองกิ่งสามกิ่งเลย ไอ้ตัวเนี้ย คือต้องต้องระวังด้วยครับท่านผู้ชม เนี่ยถ้าพลาสติกขึ้นมาเงี้ยเราเราไม่ต้องไม่เป็นไรครับไม่ไม่ต้องไปแกะไปอะไรเลย ต้องต้องระวังนิดนึงครับเพราะว่าถ้าถ้าโดนมาก็โอ้เสียหายเหมือนกัน เนี่ย นี่ครับผมอ่า อันนี้สีเขียวครับนะครับเขียวมาแต่ตัวนี้แค่เห็นไหมครับสีเข้มแบบนี้ถ้าถ้าในกรณีที่ว่าเขางอกขึ้นมาไม่ไม่มีนอกเหนือจากตาตาตรงนี้ที่เราติดไว้ครับท่านผู้ชมคือเฉือนทิ้งอย่างเดียว ไม่มีข้อยกเว้น เฉือนทิ้งอย่างเดียวครับท่านผู้ชมโหดเลย โหดโหดเลยครับ นี่เฉือนทิ้งแบบนี้ ไม่ต้องไปสงสารครับ นี่เฉือนทิ้งไว้เลยอ่าต้นยอดที่เขางอกขึ้นมาใหม่มันจะได้สวยงามๆนะครับอวบๆโอเคครับนี่ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการดูแลรักษาอ่าต้นยางของเรานะครับผมให้ต้นออกมาอวบสวยๆงามๆนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆแบบนี้ครับผมลองไปปรับใช้กันดู สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ